ครับพี่น้องครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมานะครับ แวะชม ครับเยี่ยมยามฟาร์ม งัวนะครับธุรกิจครบวงจรนะครับถือว่าเป็นฟาร์มต้นแบบก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ
นะครับผม อยู่ทางอำเภอกุดรังเนาะพี่น้อง
อีพ่อก็เฮ็ดคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้าบ้านเล่นเฟซแชทไลน์บ่สนใจการงาน
ครับเดี๋ยวมีสวน หญ้า นะครับเบิ่งธุรกิจ ของเพิ่นหลายอย่าง
ฉันว่าหนูนั่นบ่ได้กินข้าวเช้าไปโรงเรียน
นะครับ พี่น้องครับผมมื้อนี้ นะครับพาพี่น้องมา ฟาร์มนะครับมะลิวัลย์ฟาร์มพี่น้องครับผมนะครับเป็นจังได
อีแม่กดอยู่นำว่าโสดเด้ค่ะ
เดี๋ยวจังสิ พาพี่น้อง
อีพ่อเพิ่นว่าโสดสนิทบ่มีไผ
เข้าไปเบิ่งเนาะครับโอ้ยถึงยาง ช่วงบ่ายๆพี่น้องแดดกำลังร้อนพอดีครับมะลิวัลย์ฟาร์ม
อีหล่าเอ้ยงกจักเป็นลูก
พี่น้อง
โควิด 3 มื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในจังหวัดอีหลีก็คือ
เดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะไม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเอามาหอดมาถึงครับ ใน ตัวฟาร์มงัวเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเป็นนะครับ ฟาร์มงัวต้นแบบอีกฟาร์มหนึ่งที่นะครับผมน่าจับตามองเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นงัว สายเลือดสูงๆงัวเลือดลอยงัวจดเอฟนะครับเนาะอยู่ที่มะลิวัลย์ฟาร์มสตัวพี่น้องครับผมเอาบัดนี้นะครับก่อนสิเบิ่งงัวเข้าไปเบิ่งผู้บริหารนะครับผู้บริหารของมะลิวัลย์ฟาร์มของ ฟาร์มเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะพูดล่ะกำลัง ลูบงัวเพิ่นอยู่ครับงัวงามครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผมพี่เสียวิทิตเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ ครับพี่เสียวิทิตเฮานะครับเนาะนะครับพี่เสียครับมะลิวัลย์ฟาร์มนี่เป็นซื้อมาตั้งจังไหนเนาะครับซื้อ
มะลิวัลย์ฟาร์ม
เป็นซื้อของ
ชื่อ
เจ้ผู้หญิงเนาะ
เป็นชื่อของ
แฟน
ภรรยา
เป็นซื้อของภรรยาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าคืออันว่าผู้บริหารคือซื้อว่าวิทิตพี่เสียวิทิตเรา เป็นผู้บริหารของ วิทิตรีไซเคิลอยู่อยุธยาโรงงานอยู่พุ่นไอ้ผู้ใดดูแลเนาะครับพี่เสีย
ลูกชายครับลูกชาย
อ๋อลูกไส้เบิ่งให้ดูแลให้เอานะครับภาพเบิ่งง่วงงามๆอันตัวเก่าอยู่นี่คืองามแต่คือจังปุ้ยหนอกตั้งหลังตรง
เลือดร้อยครับเลือดร้อยเลือดร้อย
นะครับเลือดร้อยนะครับซื้อมาจากไหนเนาะครับตัวนี้
หมูน้อย
หมูน้อยนะครับหมูน้อยนะครับโอ้ยเบิ่ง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 พี่น้องนะครับผม
อ่ะนั่งลง
มีลูกไปไหนครับพี่เสียครับ
มีแล้วครับมีแล้ว
โอ้มี
พูดลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวนะครับ
ลูกสาว
นะครับงามๆนะครับอันนี้เลือดร้อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เลือดร้อย
ครับเลือดร้อยเลือดร้อย
นะครับ งัวหลายๆมื้อนี้บ่ว่าทั้งในทั้งนอกคอกมีโตแบ่งให้พี่ให้น้องบ่ครับพี่เสีย
ก็ แล้วแต่พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอา
โอ้เอาพี่น้อง ทางพี่เสียทางผู้บริหารฟาร์มเพิ่นมาผู้ใดอยากได้ก็ให้แวะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเยี่ยมมาชมมีหลายอันหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเอาอันบ้านเฮานี่ตั้งอยู่ไสเนาะครับพี่เสียนี่ครับฟาร์มเฮานี่
ฟาร์มตั้งอยู่บ้านโชคชัยศรี
บ้านโชคชัยศรี
ตำบลหนองแวง
ตำบลหนองแวง
อำเภอกุดลัง
อำเภอกุดรังเนาะพี่น้องเนาะมหาสารคามนะครับเอาหาพี่น้องเพิ่นสนใจอยากถามเส้นทางหรือว่าอยากมาเบิ่งงัว มีเบอร์สอบถามบ่ครับพี่เสียครับ
082
082
754
754
2187
2187อ้าวพี่น้องครับผมเบอร์ผมสิขึ้นไว้ที่หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องอยากมาเบิ่งงัวหรือว่าอยากมาได้มาเบิ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิเว้าต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมาเปิดที่ฟาร์มมะลิวัลย์มาเบิ่งงัวงามๆของเพิ่นก่อนครับพี่น้องครับอันนี้เลือดร้อยครับผมพี่น้องบุ้ยเบิ่งหนอกใหญ่ๆนะครับแม่นี่นะครับได้ลูกตัวนึงแล้วนะครับเนาะผสมไปอีกไปนะครับพี่เสียครับ
ผสมแล้วครับผสมแล้ว
โอ้นี่แหละครับผมพันธุกรรมดี
อาจจะผ่านสองรอบแล้วล่ะ
ผสมพันธุ์2รอบแล้วนะครับผม แม่นี่มีลูกสาวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวได้จักเดือนนะครับพี่เสีย
ลูกสาวได้5 เดือน
ได้5 เดือนอ้าวปีละลูกพี่น้องนี่คือพันธุกรรมของงัวดีๆสายสูงๆครับผมพี่น้องครับผมอ้าวพี่น้องอยากรู้จักรายละเอียดจังไหนก็จะคอยมาเบิ่งน้ำเพิ่นบ่ว่าสิเป็นใบเพชรนะครับดีๆอยู่นี่ครับผมพี่น้องพันธุกรรมแล้วตัวนี้แหละครับพี่เสียครับ
นี่น้องโบนัส
นะน้องโบนัสโอ้น้องโบนัส
โบนัส
น้องโบนัสนี่มีลูกไปครับนี่
นี่แหละครับนี่แล้ว
โอ้มีลูกเพิ่นอยู่ไสเนาะครับ
ลูกเพิ่นไปเรียนหนังสือ
อ้าว <laughs> คือบอกคือจังเป็นคนแต่เนาะบัดนี้ลูกไปเรียนหนังสือหมายถึงว่าเอาลูกไป
ไปเข้าโรงเรียนครับไปเข้าโรงเรียน
ครับไปเข้าโรงเรียนฝึกหัดการย่างฝึกหัดการ ฝึก
การยืนการ
ปรับการยืนการย่าง นิสัยเนาะครับเนาะปรับนิสัยเพื่อสิไปเดินประกวดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
นี่ครับผมพี่น้องโอ้ลูกสาวเพิ่นผมมาเบิ่งหากรงามอีหลีพี่น้องครับผมอันนี้คือพันธุกรรมดีๆน้องโบนัสเนาะครับเนาะนะครับ
น้องโบนัส
พี่น้องอันนี้ที่ให้เบิ่งนี่นะครับพี่เสียแล้วว่าเปิดทุกตัวนะครับอยู่ฟาร์มมะลิวัลย์ว่าแต่ราคาโดนใจหรือว่าพี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องมักนะครับผมกลับมาสอบถามราคาเพิ่นได้เนาะครับเนาะเลือดลอยก็ตามราคางัวเลือดลอยนะครับลูกผสมก็ตามราคาความงามเนาะพี่น้องเนาะแต่เลือดลอยสิมีดีกี่แน่จักหน่อย แม่นี่มีลูกหนึงเนาะ
ลูกหนึ่งครับ
ผสมไปอีกไปนี่ครับพี่เสีย
ยังครับยังครับตอนนี้กำลัง
โอ้ยัง รอเพิ่นเป็นสัตว์อยู่เนาะครับเนาะ
หัวลูก รอ
ครับครับเดี๋ยวไปคอกคือส่งวางบ้างหลายๆด้านหลังครับพี่เสีย
พูนออกไปหากินนา
ออกไปหาโอ้ออกไปข้างนอกก็มีพี่น้องครับเอ้าเบิ่งไรเลี้ยงไปเที่ยวละตัวหาพี่น้องสนใจอ้าวอันนี้กำลังกินน้ำอยู่อ้าว
อันนี้น้องข้าวเหนียว
น้องข้าวเหนียวโอ้ สาว
ข้าวเหนียวครับ
พ่อปีไปนี่ครับพี่เสียประมาณ
นาสิประมาณ 13 14 เดือน
ปีกว่าๆเนี่ยพี่น้อง น้องยังก่อน
น้องข้าวเหนียว
น้องข้าวเหนียวโอ้ยเบิ่งแข้งขาพี่น้องอันนี้เป็นเลือดร้อยบ่เนี่ยครับพี่เสีย
ลูกผสมครับ
ลูกผสมนี่พี่น้องเบิ่งแค่ลูกผสม
F1 F1
นะครับโอ้จด
F2
เป็น F2 แล้วเนาะครับ
ตัวนี้ F2
F2 เลยเด้อพี่น้องเด้อมีใบเกิดพร้อมเนาะครับเนาะใบ F มีให้พร้อมพี่น้องครับผมนี่ครับงามๆนะครับเล็บงามๆแข้งขาดีๆนะครับพี่น้องสนอกสนใจสอบถามเพิ่นได้นะครับเนาะพี่เสียวิทิตเพิ่นว่าปล่อยสุโตละเปิดทุกตัวว่าแต่ราคา
ทุกตัว
ว่าแต่ราคาได้กันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น้องข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นิ่งทุกตัว
น้องข้าวเหนียวเอาเป็นว่ากล้องบางเที่ยผมบ่ได้เข้าไปทางในเนาะครับเนาะบ่ได้เข้าไปทางในเอาเบิ่งหลังความสูงก็สิประมาณ135บวกพี่น้องครับน้องข้าวเหนียวงามครับเป็นลูกผสมเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตครับ
ลูกเจมส์ลูกไอ้
นะครับ โอ้ติดตาไว้ด้านข้างนี่เป็น
F2 นี่
F2 นี่นะครับโอ้นี่ F2 แต่ว่าเป็นป้ายข้างนี่เป็นWD นะครับ
WD
WD นี่คือ แปลว่าไปเอาขอแบ่งมาจากฟาร์ม
ขอแบ่งมาจากคุณวันดีฟาร์ม
วันดีฟาร์มโอ้ยเป็นงัวที่แบนดีเลยพี่น้องวันดีฟาร์ม101เนาะ
ครับ
นะครับผมครับสุดยอดมากเลยครับพี่น้องครับเบิ้งงัวเพิ่นนะครับเอามา
ลูกวินเชสเตอร์
ครับโอ้ลูกของวินเชสเตอร์พี่น้องโอ้ครับผมหน่วยการดีนะครับเอาเบิ้งแม่นี่
นี่น้องแก้วน้องแก้ว
เอาน้องแก้วเอาน้องแก้วนี่คือต้องหนอกตั้งหลังตรงดีแท้น้องแก้วน้องแก้วนี่
สาวลูกสอง
สาวลูกสองหมายถึงว่าตอนนี้เพิ่นท้องหรือเพิ่นอันออกลูกแล้วพี่เสีย
เพิ่นคลอดลูกตัวที่สองของเพิ่นแล้ว
โอ้คลอดแล้วได้ลูกสาวหรือลูกชายละบัด
ลูกสาวครับลูก
ได้ลูกสาวแม่นี่กับแบงคือกันเนาะ
ครับ
นะครับแบงคมนี่กับแบงได้พี่น้องเด้อโทรมาถามได้นะครับเอาพี่น้องเบิ้งผมสิทายให้เบิ้งนะครับนี่คือ น้องแก้วนะครับ เบิ้งหนอกตั้งหลังตรงๆสูง160โดยประมาณพี่น้อง155บวกซะครับเอานะครับสูงอยู่นะครับเบิ้งตามสายตาเนาะพี่น้องเนาะผมบ่ทันได้ย่างเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่า ด้านในมีงัวหลายเดี๋ยวสิทายให้พี่น้องเบิ้งตัวนี้แหละครับพี่เสียครับ
ตัวนี้คือน้องกำไร
โอ้น้องกำไรน้องกำไรนี่เพิ่นมั่นท้องหรือเป็นเพิ่นมีลูกน้อยน้อยนี่เนาะ
มัน
โอ้มั่นตินี่ป้าโธ่ เบิ่งพี่น้องครับอันนี้ก็สิเป็นสาวลูกสองคือกันเนาะนี่เนาะ
โอ้ไอ้กำไร
นะ
คลอดว่างใดนี่ตัว
โอ้บอกครับนี่แหละขันหลายโตก็สิลืมแน่ตัว
มันหลายตัว
<laughs> งัวอยู่นี่ประมาณ30กว่าโตพี่น้องครับผมนะครับ
กำไร
นี่น้องกำไรโอ้เครื่องบดดีอันนี้ก็ลูกผสมเนาะ
ลูกผสมลูกผสม
พี่เสียเนาะ ใส่ลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ
ลูกเพิ่นบ่
เอาสิไปหลายๆหลายๆทางเอาเดี๋ยวพี่น้องเข้าไปเบิ่งจักหน่อยเสียครับพาเข้าไปเบิ่งนะครับต้องให้เจ้าของเพิ่นพานำครับผมเพราะว่าคันจะคันเข้าไปเองหามันไร <laughs> สีแลนหนีบ่ท่านพี่น้องเอาขออนุญาตจักหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อภาพสิชัดแน่บ่ชัดแน่ให้พี่น้องติติมาได้เนาะครับเนาะนี่น้องกำไลนี่ก็เปิดแบงนะครับ บ่เป็นติลูกสาวเพิ่น
นี่
โอ้ลูกสาวคืองามแท้บัดนี้ปุ้ยน้ำไต้ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง
ไอ้ลูกไอ้แก้วตัวนี้
โอ้ตัวนี้ลูกแก้ว
ลูกน้องแก้ว
โอ้ลูกน้องแก้ว
นี่ ลูกหมูน้อย นี่เลือดร้อย
อันนี้ลูกหมูน้อยตัวเลือดร้อยเด้อพี่น้องเด้องาม
ลูกหมู
นะครับนี่กำลังเห็ดเขาใหม่ๆนะครับ
น้องลูกหมูน้องลูก
อันนี้น้องลูกหมูตัวแรกนะครับอันนี้เลือดร้อยครับผมเบิ่งพันธุกรรมพี่น้องเบิ่งแข้งขาใหญ่ๆนะครับที่จริงแล้วงัวตัวนี้แม่มันเป็นสีออกขาวๆเนาะ
แม่นครับแม่น
บัดนี้ให้ลูกแดงนะครับนี่งามๆพี่น้องครับผมนี่ลูกน้องลูกหมู
ลูกผู้มาดอพอมันตายแล้ว
ครับลูก โอ้ลูกทูมาดอครับผมพี่น้องเบิ่งครับผม
เชื้อสายทูมาดอ
สุดยอดมากเลย นะครับเอาบัดนี้ตัวนี้แหละครับบัดนี้
ตอนนี้น้องดาว
น้องดาวนี่ก็เปิดคือกันแม่นบ่ครับ
เปิดด้วยกันครับเปิดด้วยกัน
เปิดคือกันเอาพี่น้องน้องดาวก็เปิดคือกันเด้อนะครับผมเพิ่นสิเป็น
กำลังเป็นสายละ
สัญลักษณ์ มีดาวอยู่ข้อเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอู้นะครับสวยๆครับพี่น้องเบิ่งแดงจุดแสบตานะครับแข้งขาใหญ่น้องดาวนี่ก็เปิดคือกันราคาซ้ำเท่าใดเห็นมาโทรมาถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้อง อยากมาต่อรองอยากเอาไปแบ่งเนาะแล้วผู้เสียเอาไปขายนะครับผมเอาไปขายต่อก็โทรมาถามเพิ่นมาต่อรองกันเพิ่นเอานะครับพี่น้องเนาะ
นี่ลูกกำไร
โอ้ลูกก็เลยตัวว่าหันแม่นบ่
งาน
แม่เอ้ยมันขึ้นหนา
KF
อันนี้ลูก
ลูก KF
โอ้ KF31 หรือ KF68
31
31ป้าโทเบิ่งพี่น้องนี่ครับ KF31 นะครับ
ชุดตัวนั้น
หน้าใหญ่สุดเท่านั้นพะนะพี่เสียว่า <laughs> เบิ่งแข้งขาครับนะโอ้ยอันนี้ลูกผสมนะครับพี่น้องครับลูกผสมพันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวพาเบิ่งเอาคือกินนมอยู่เนาะคือใหญ่แล้วบัดนี้
โอ้เฒ่าแล้วยังมาดูนมอีกอยู่เนี่ย
ปุ้ยเบิ่งแม่นี่แฮงลึงยาวๆนะครับ
น้องดัมมี่
น้องดัมมี่แม่ดัมมี่เนาะนี่ตัวดำๆนี่มันว่า
แอนดัมมี่
ดัมมี่ลูกเพิ่นโอ้ยลูกใหญ่กว่าแม่แล้ว
ลูกพ่อดำ
โอ้ย
แต่ว่าคือดอกจิกนี่แหละ
<laughs> ลูกคือดอกคีกว่าสั่นโอ้ยบอกไป ทั้งดูดวงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาแม่เพิ่นผสมไปเนาะครับพี่เสียครับ
ผสมแล้วผสมแล้ว
แม่ผสมแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกสาวนะครับใหญ่แล้วลูกสาวกะประมาณ ปีได้ไปครับพี่เสีย ได้ไปครับพี่บ่ทันปี
บ่ทันหอดบ่ทันหอด10 เดือน10 เดือน
ครับประมาณ9 เดือน10 เดือนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายังกินนมแม่อยู่แต่แม่ผสมแล้ว
ผสมแล้วยังว่าเจียวออกนมอยู่นี่
นะครับ นะโอ้แม่ผสมแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็เปิดมั้งครับพี่เสีย
เปิดครับเปิด
เปิดเอาเปิดแม่ลูกได้เด้อพี่น้องเด้อหรืออยากแยกเอาแม่อยากแยกเอาลูกโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะเอานะครับพี่น้องอู้มันหลายครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะนะครับพี่เสียครับไอเห็นนั่นเฮ็ดโกดังนั่นมันเฮ็ดอันไหนเนาะครับ
โกดังค้าขายครับ
โอ้โกดังค้าขาย อย่างเช่นเป็นพวก
โกดังค้าส่ง
ค่าส่ง
ครับส่งเบ็ดเตล็ด
เบตเตอร์เลสเนาะของเบตเตอร์เลสบ่ว่าสิเป็น ของกินของใส่ขนม
ครับ
ทุกอย่างแหละเนาะ
ก็จะเป็นปุ๋ยเป็นหัวอาหาร
สบู่ผงซักผ้า โอ้ยนี่ครบวงจรพี่น้องเป็นปุ๋ยเป็นหัวอาหารงัวหัวอาหารสัตว์นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะครบวงจรพี่น้องอยากได้ แบบว่าราคาที่เป็นราคาส่งต้องมาที่ฟาร์มมะลิวัลย์เนาะพี่น้องเนาะมีครบวงจร้
ไอ นี่คือเคลลี่
นะครับ เอ้า อันนี้แคลลี่
เคลลี่
นอนอยู่นี่ ตีเบอร์แล้วเนาะพี่น้องคือสิเป็น F1 เนาะนี่เนาะพี่เสียเนาะ
ลูกกำไร
อ๋อ ครับครับครับ ตีเบอร์แล้วนะครับดับไอ้อย่างนี้
นี่
MV9 นี่คือมาริวันแม่นบ่ครับโอ้นี่ตีเบอร์นะครับเป็นแบรนด์ของเจ้าของแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้จักเดือนละครับนี่พี่เสียประมาณ
มาที่วัน อันนี้ประมาณ13 เดือนได้
ครับปี1เดือนเนาะพี่น้องนะครับตัวนี้เปิดแบงค์บ่นี่พี่เสียครับ
แบ่งครับแบ่ง
ครับเอาพี่น้องเบิ่งไปเด้อครับเด้อมันหลายตัวผมก็สิพยายามทายให้เร็วๆนะครับ
แบ่งเอา
พี่น้องสนอกสนใจนะครับโทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับอันนี้งัวบางขั้นบางคนมางัวที่ฟาร์มมันแพงเนาะพี่น้องเนาะที่จริงแล้วลองโทรมาถามเพิ่นเบิ่งว่ามันแม่นบ่คือเขาเจ้าว่าเว้าบ่นะครับที่จริงแล้ว
นี่ก็ KF นี่ KF
โอ้อันนี้ก็ KF คือกัน
น้อง
F1 นี่ นั่น
สมโอ
โอ้น้องสมโอโอ้ยสมโอจะได้มาดากไงดากเปียแท้อันน้องสมโอนี่
ลูกมะนาว
ลูกโอ้ลูกมะนาว เปิดคือกันแม่นบ่นี่เพิ่นยานมไปเลยครับพี่เสีย
ย่าแล้วครับย่าแล้ว
โอ้ยานมเหรอเด้อพี่น้องประมาณ7เดือนนะครับ
แม่เพิ่นท้องแล้ว
ครับแม่เพิ่นท้องแล้วเพิ่นเลยยานมแล้ว 7-8 เดือนครับ
เอาไปฝากเพิ่นเลี้ยง
โอ้เอาแม่เอาไปฝากเขาเจ้าเลี้ยงแล้วเบิ่งพี่น้องอุ้ยนะครับพี่น้องสนใจอยากได้งัวสาวหน่อยจังซี่นะครับผม
นี่
ติดต่อมาได้
น้องสายฝน
เอาบัดนี้มาเอาเบิ่งนี่น้องสายฝนนี่ที่แม่เพิ่นอยู่นำกันนี่ติ
เนี่ยแม่เพิ่น
โอ้แม่เพิ่นทับไปนี่
ทับแล้วทับแล้ว
โอ้แม่เพิ่นทับแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อคมนี่กับแบ่งคือกันเนาะพี่เสียเนาะ
แบ่ง
นะครับโอ้ยให้ลูกดีครับพันธุกรรมเพิ่นนี่คัดสรรหางัวแปลว่าพี่มาริวันเล่า พร้อมด้วยพี่เสียวิทิตเล่าเอาง่ายๆว่าตาถึงพี่น้องครับผมการสิซื้องัวต้องเบิ่งที่พันธุกรรมการให้ลูก
ก็ต้องง่วนเหยียบ
นะครับพี่น้อง การให้ลูกนะครับให้ลูกดีนะครับแม่นี่ก็เปิดแบงค์เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ
ไอ้พ่อยกำลังยางมา
คมนี่ ครับแม่ลูกก็เปิดแบงค์โอ้มันหลายตัวพี่น้องจนสิจำบ่ได้เอาถือว่าพี่น้องแวะมาเยี่ยมยามเพิ่นมาเบิ่งเอาครับผมพี่น้อง
พูดทางพูดกับนี่ผม
งัวหลายพูนพี่น้องกำลังย่างมาอันนี้น้องหยังก่อนนี่
ครับ
น้องพลอยอันนี้ท้องหรือแม่ลูกอ่อนเนาะครับนี่
แม่ลูกอ่อนครับแม่ลูกอ่อน
โอ้ยแม่ลูกอ่อนพูดล่ะพี่น้องกำลังย่างมาเอาเป็นว่าพี่น้องสนอกสนใจอยากมาเบิ่งงัวงามๆงัวอยู่นี่ประมาณ แต่ก่อนนี่40ได้ตอนนี้แบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงแม่นบ่
แม่นครับแม่น
พี่เสียครับแบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงน้ำ พี่น้องเพิ่นสิเลี้ยงปันลูกก็มีว่าซั่นนะครับ หรือว่าแบ่งขายก็มีเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายครับผมพี่น้องเอาเป็นว่า ผม เอาเป็นคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะกันเอาไปหลายเดี๋ยวเวลา ในคลิปใน YouTube มันสิยาวเกินไปนะพี่น้องเนาะเอาฝากกับพี่กับน้องกันแล้วกันนะครับฟาร์มมะลิวัลย์ฟาร์มได้พี่น้องเด้อพูนเพิ่นกำลังเฮ็ดอันนี้สิเฮ็ดเป็นได้ยินว่าสิเฮ็ดเป็นตลาดนัดเป็นบ่ครับพี่เสีย
แม่นครับ
เฮ็ดเป็นตลาดนัดน้ำนะครับมีตลาดน้ำมีสินค้าส่งเบ็ดเตล็ด
เดิน นี่
เนาะครับเนาะนะครับหัวอาหาร
มีสุย่างหลายจังน้อยนี่
ครับมีหัวอาหารมีอย่างเอาพี่น้องผ่านมานะครับอยากได้สินค้าอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆบ่ว่าสิเป็นหัวอาหาร ทุกๆแบรนด์นะครับผมพี่น้องอยู่นี่เพิ่นมีจำหน่ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ได้ยินว่าสิเปิดตัวช่วงไหนเฮ้อพี่เสียเลิกงามยามดี
23 มิถุนา
23 มิถุนาเด้อพี่น้องเด้อเอามามวนมาฟังล่ำได้ยินว่าจ้างฮอดนักร้องค่ายเพลงนะครับเพื่อสิมาเปิดร้านของเพิ่นเนาะครับเนาะอันนี้คือฟาร์มต้นแบบครับผมพี่น้องครับ มะลิวัลย์ฟาร์มเบิ่งครับผมสถานที่เนื้อที่ก็น่าสิ เกือบ30 ไร่ได้นะครับ
หมอลำประจำห้านก็สิหมอลำสมชายนี่
<laughs> โอ้ยงัวหลายๆอันทั้งพวกเหล็กผู้นั้นก็เอามาจำหน่ายมันบ่ครับ
ขายครับเอามาขายครับ
เอามาขายในราคา แบบ
กันเอง
ท้องตลาดหรือจังไหนพี่เสีย
กันเองครับ
กันเองเอาพี่น้องเอาฟังไว้เด้ออันนี้ผู้บริหารเพิ่นว่าราคากันเองบ่แม่นราคาท้องตลาดที่พี่น้องสิไปซื้อเด้ออันนี้คือ
ราคากันเอง
พี่เสียเพิ่นมีโรงงานรีไซเคิลอยู่ที่อยุธยา
ว่าเบิ่งเนาะเบิ่งลูกหมูยืนรูปพุ่นน่ะ
นะครับโอ้ใส่ตัวไหนก่อน
ลูกหมูอ่ะ
ลูกหมูพันธุกรรมอันนี้สาวเลือดร้อยนะครับแต่ว่ายังก็น้องยังก็ไปเลี้ยนน้อง
น้องอังเปา
อังเปาน้องอังเปาไปเลี้ยนเอาเดี๋ยวไปเลี้ยนกลับมาเดี๋ยวสิมาไทยให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ลูกหมู
ครับโอ้ยครับงาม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 พี่น้องงามงามเอานะครับผมพี่น้องฝากไว้กันแล้วกันเบอร์โทร ตามผมขึ้นเด้อคันพี่น้องสนอกสนใจอยากได้งัวเลือดร้อยอยากได้งัวลูกผสม F1 F2 นะครับอยู่นี่ดงงัวแดงครับผมพี่น้องอุ้ยครับผมบ่มีตัวขาวจากตัวพี่น้องมีแต่แดงทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะเอาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดกะ ฝากกับพี่กับน้องกันแล้วกันมาแวะเยี่ยมสอบถามเพิ่นในรายละเอียดว่าเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับมีการจัดการงัวจังไดเนาะครับเนาะเอาพี่เสียครับผมเอาฝากคลิปนี้ไปซ้ำนี่นะครับเนาะครับผมัโชคมันโชคมันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาพี่น้องครับผมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝาก
คร บครับครับ
กดติดตามในได้พี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเทปนี้ถือว่านำเสนองัวงามๆนะครับบ่ว่าสิเป็นงัวเลือดลอยนะครับหรือว่าการจัดการนะครับ การเลี้ยงงัวเบิ่งพี่น้องอุ้ยพุ่นนะครับ ฝากไว้กับพี่กับน้องกันแล้วกันอยากได้งัวเพิ่นเปิดทุกตัวนะครับอยู่ที่นี่แต่ว่าราคาเพิ่นขอฮุบไว้นะครับพี่น้องอยากได้โทรมาสอบถามเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ให้พี่น้องมีความสุขครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ